สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาเดินตลาดสนามหลวง 2 นะคะ ตลาดต้นไม้นะคะ เราจะมาหาต้นไม้กลับบ้านกันค่ะ แล้วก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตอนเช้าๆคนยังไม่เยอะมากนะคะ ยังเดินได้สบายๆนะคะ ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ลองมาเดินเที่ยวดูนะคะ ที่นี่มีต้นไม้ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็สถานที่ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาดูหลายๆโซนนะคะ โซนต้นกระบองเพชร ต้นไม้ยืนต้นไม้ร่มต่างๆนะคะ ตอนเช้าๆอากาศก็ยังดีนะคะ เดินเรื่อยๆสบายๆค่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อากาศดีค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆขายด้วยนะคะ เผื่อใครที่อยากจะสวนนะคะ ก็มาเดินดูที่นี่นะคะ น่ารักดีค่ะ แล้วก็นอกจากโซนต้นไม้ก็มีโซนอื่นๆขายด้วยนะคะ ต้นไม้ประดิษฐ์ก็มีขายนะคะ วันนี้เราได้ต้นไม้จากร้านนี้ไป2ต้นนะคะ เป็นเศรษฐีเรือนเงินกับ เศรษฐีพันล้านนะคะ ก็เป็นไม้ร่มค่ะ เอาไปปลูกเพราะที่บ้านก็ไม่ได้แดดจัดมากนะคะ ใครสนใจก็ลองมาเดินดูค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ใบสวยมากๆเลยค่ะ แวะถ่ายรูป โซนต้นตะบองเพชรนะคะ ตะบองเพชรน่ารักมากเลยค่ะ สีสันสดใสนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะจะเป็นลายถอบนะคะ เป็นตะบองเพชรตระกูลหนึ่งค่ะ ลายถอบต้นค่อนข้างน่ารักมากเลยนะคะ ลองดูกันค่ะ แปลกๆค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะปลูกลายถอบนะคะ เขามีความเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้นละประมาณ 80-100 บาทอย่างนี้ค่ะ สามารถมาเลือกแบบดูได้เลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ แวะมาดูค่ะที่ตลาดสนามหลวง 2 นะคะ ด้านหน้าก็มีร้านดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีสันสดใสเลย เพื่อนๆคนไหนชอบปลูกไม้ดอกนะคะ ก็มาเดินดูค่ะ มีหลายต้นให้เลือกเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนเจ้าต้นนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นต้นสับปะรดแคะนะคะ ตะบองเพชรตระกูลหนึ่งค่ะ น่าจะเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครสนใจนะคะ แวะมาซื้อได้เลยค่ะ นี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ